สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีโฟมล้างหน้าใหม่มาแนะนำกันนะคะ เบลเพิ่งได้ลองใช้ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า WAKAMONO นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวผสมถึงผิวมันค่ะ ต่อไปเบลจะมาสาธิตวิธีการล้างหน้าด้วย WAKAMONO กันนะคะ ขั้นแรกเลย ให้ล้างหน้าให้เปียกพอประมาณ บีบครีมลงฝ่ามือ หลังจากนั้นตบเนื้อครีมให้ Enzyme แตกตัวประมาณ 15 ครั้งค่ะ ตัว Enzyme ไลเปสนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยขจัดคราบไขมันได้ล้ำลึก ไม่ทำให้ใบหน้าเกิดสิวอุดตันค่ะ อีกอย่างยังมีตัวเพริโอซีนนะคะ ที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและสารเคมีตกค้าง ไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องสำอางหรือครีมกันแดดค่ะ และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ทำให้ผิวเรียบเนียนและกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ระหว่างล้างหน้าให้ถูนวดเนื้อโฟมเป็นวงกลมนะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 2-3 นาที เพื่อที่จะให้ตัวโฟมทำงาน หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ หลังจากที่ล้างหน้ารู้สึกได้เลยว่าผิวสะอาดหมดจดไม่แห้งตึง แถมเขายังมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ แนะนำเลยว่าหลังจากล้างหน้าให้ใช้ cleansing เช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เท่านี้เราก็จะมีผิวที่เรียบเนียนและกระจ่างใส WAKAMONO ใช้ดีอยากให้ลองค่ะ